กองพันที่4เอา ตรงหน้าเปลี่ยน ยกอก เอา กองร้อยปืนที่3กองพันที่4องค์สังกัด50กองกอง50เปิด เริ่มทำการตรวจ เมื่อ กองร้อยปืนที่3กองพันที่4ตามระเบียบ ไป ตรวจสอบแถวแรก แถวหน้ากระดานแถวเดียวเป็นระยะ หมู่ตรวจสอบเอา หน้ากระดานแถวเดียว ไปเร็ว หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ ปัง ตรวจสอบแถวต่อไป แถวหน้ากระดาน สองแถวขึ้นไป ปิดระยะ หมู่ตรวจสอบ เอา ปรับเป็น หน้ากระดาน5แถวแต่เรา 2 3 4 5หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ พัก ตรวจสอบ แถวต่อไป แถวตอนเรียงหนึ่ง หมู่ตรวจสอบเข้า เอา แถวตอนเรียงหนึ่ง ไปเอา เอา เอา หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ ปัก ตรวจสอบ แถวต่อไป แถวตอนมากกว่า2แถวขึ้นไป ปิดระยะ หมู่ตรวจสอบเต้า เต้า ปรับเป็น แถวตอนเรียง5ตัดเอา
1 2 3 4 5
หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ พัก ตรวจสอบแถวต่อไป การแยกคู่ขาด ของแถวหน้ากระดาน หมู่ตรวจสอบเต้า เต้า หน้ากระดาน6แถว ไปเร็ว
1 2 3 4 5 6
หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ ปัก ตรวจสอบ แถวต่อไป การแยกคู่ขาด ของแถวตอน หมู่ตรวจสอบเต้า เต้า แถวตอนเรียง6ไปเร็ว
1 2 3 4 5
หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ ปัก
5 นาทีผ่านครับ
ตรวจสอบ แถวต่อไป การนับปกติ หมู่ตรวจสอบเต้า เต้า นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 5 4
ตามระเบียบ ปัก ตรวจสอบ แถวต่อไป การนับทั้งแถว หมู่ตรวจสอบเต้า เต้า นับทั้งแถว นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 7 1 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 7 8 49 50
ตามระเบียบ ปัก ตรวจสอบแถวต่อไป การเปลี่ยนรูปของแถวหน้ากระดาน หมู่ตรวจสอบ เต้า เต้า หน้ากระดาน5แถว ไปเร็ว
1 2 3 4
หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ พัก ตรวจสอบ แถวต่อไป การเปลี่ยนรูปแถวตอน หมู่ตรวจสอบเอา ต้อง แถวตอนเรียงห้า ไอ้เอา
2 3 4
หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ พัก หมู่ตรวจสอบ เอา เอา หน้ากระดานห้าแถว ไอ้เอา
1 2 3 4
หมู่ตรวจสอบ ไอ้ ตามระเบียบ พัก กองร้อยฝึกที่3กองพันฝึกที่4เข้า เอา ตรงหน้าเวียน ยกอก อัพ กองร้อยฝึกที่3กองพันฝึกที่4ตรวจสอบเรื่อย เริ่มตรวจสอบ มือลง ตามระเบียบพัก